สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับผมก็อยู่กับลุงจิ้น Gamer เช่นเดิมนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ ปิดซีซั่นครับสำหรับ การประลองทั่วโลกแข่งขันชิงแชมป์นะครับผมตอนนี้ก็สรุปอันดับมาแล้วครับ รางวัลส่งมาทางอีเมลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่ครับรางวัลที่ลุงจิ้นได้นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ จบที่ Diamond ห้าครับผมได้รางวัลมาเป็นตั๋ว แพ็คเลือกเศษอาวุธ เอส เอส อาร์ ครับ ห้าสิบ กล่องนะครับผม แล้วก็เป็นโทเค็นวิจัยเทคโนโลยีครับ สิบหก ชิ้น แล้วก็เป็นเงิน สองจุดสอง
Okay.
สองล้านสองแสน เอ็ม นะครับผม ก็โอเคครับสำหรับรางวัลแล้วเดี๋ยวเรามาใช้รางวัลกันเลยดีกว่าครับผมในอัญเชิญครับ วิจัยเทคโนโลยี หรือว่าเราจะเก็บโทเค็นสะสมให้ได้เยอะแล้วค่อยมาเปิดทีเดียวเลย เปิดไปเลยดีกว่าครับผม เพื่อความเพื่อความอยากรู้ครับผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมัน โอกาสตกเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะครับผมนี่ มีมีโอกาส drop หยก หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ อันนี้ก็แจ่มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกรางวัลก็จะเป็นนี่ครับ ตัวระดับ ยู อาร์ ครับโทชิโร่ ยู อาร์ ครับ สี่ ดาว ก็จะได้มาเป็นตัวเลยครับ แล้วก็จะเป็นพวกเศษครับ เศษตัวละคร แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของ ก็แก๊กก็แก๊กทั่วไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู rate ตกครับผมโทชิโร่หนึ่งตัวละครครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ น้อยน้อยมากๆครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งน้อยกว่าอีกนี่ครับ หยกวิญญาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห ส่วนรางวัลอื่นๆ โอ้โห สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ พวกน้ำยา ของขวัญทั่วไปครับ โซต่อสู้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ โทชิโร่ ยี่สิบ เศษ โอ้โห ก็ยัง ศูนย์จุดห้า ครับ พอๆกับอัตราตกมาเป็นหนึ่งตัวเลยนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงลองไปลองกดกันดูดีกว่า ว่า ดวงลุงจิ้นจะเป็นยังไงครับผมจะได้อะไรตอบแทนมาบ้างครับสำหรับ การกดโทเค็นวิจัยนี่ สิบหก อันนะครับ ก็คือถ้าปกติไม่มีโทเค็นเนี่ยจะใช้หยกสุ่มนะครับ ต่อ สิบ ครั้งเนี่ย สี่พันห้าร้อย หยกนะครับ ก็ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวครับผมสำหรับตู้นี้ก็คงจะไม่ใช้หยกมากดแน่นอนครับ ก็คงจะต้องสะสมโทเค็นจาก นั่นแหละครับการแข่งขันทั่วโลกชิงแชมป์นะครับ แล้วก็เข้ามากดเรื่อยๆครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผมไม่รีรอกดไป สิบ ครั้ง ไป โทชิโร่ตัวเป็นๆมาว่าไง อื้อหือ เอฟเฟกต์การสุ่มก็เหมือนหาปลาครับในในหนองน้ำ แล้ว อื้อหือสิ่งที่ได้กลับมาครับ การสุ่ม สิบ ครั้งได้เป็นโทชิโร่สิบเศษครับ อือหือ ก็ ก็เกือบได้มาเป็นตัวแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าส่งสุ่มครบ <laughs> สะสมครบ สามสิบ เศษเนี่ยได้มาเป็นหนึ่งตัวแล้วนะครับ แต่ว่ารางวัลอย่างอื่นนี่แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ มีแค่โทชิโร่เศษมาสิบนะครับ ไหนหยกหยกพันห้า เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหกครั้งเลยนะครับ กดไป ครั้งหนึ่ง มา หยกหมื่นห้า โทชิโร่หนึ่งตัว เงินห้าหมื่นครับผม ไปอีกทีนึง มา โทชิโร่ ถุงสุ่มหินโซ อีกที ไป โอ้โห ถุงสุ่มหินโซ <laughs> เดี๋ยว รางวัลอื่นไม่มีแล้วเหรอ ไปกันอีกทีเลยไป ว่ายังไง ว่ายังไง ขอรางวัลใหญ่ได้ไหม ขอรางวัลใหญ่ น้ำยา ขอรางวัลใหญ่ได้ไหม ไป มาหน่อย โอ้โห มุกวิญญาณครับ อันนี้ก็ เอ่อ ก็ถือว่าเป็นรางวัลหายากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ได้มาเนี่ย ขยับไปสักช่องนึงได้ไหม เป็นโทชิโร่หนึ่งตัวได้ไหม ทีเผลอไปหนึ่งทีสุดท้ายแล้ว ไป มา โทชิโร่ มา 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 อือคือเป็นแพ็คเลือดเศษ อืม อย่างเกลือเลยบอกตรงๆครับตรงนี้ โอ้โห ก็ ไม่เหลืออะไรเลยครับผม สด ไปอย่างรวดเร็วครับ โทเค็น วิจัยเทคโนโลยีครับ สิบหก อัน ไปแบบรวดเร็วสุดๆเลยครับ ตรงนี้แล้วก็ได้ รอบนี้ได้เพียงโทชิโร่ครับ เป็นเศษมา สิบ เศษครับผม ขาดอีก ยี่สิบ เศษครับ จะได้มาหนึ่งตัวละคร
Okay.
ก็ไม่มีอะไรให้แลกสุ่มแล้วครับตอนนี้ ก็ปล่อยไปครับ สะสมไปเรื่อยๆครับผม ตรงนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวดูครับ ส่วนในกิจกรรมประลองอันนี้ท้าทายเนี่ยสรุปทุก เอ่อ รอบนี้อันดับหนึ่งครับ โนหนึ่งครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คุณ Nobody X ครับผม จากเซิร์ฟสิบสองครับ ก็ไม่มีอะไรไปต้านทานเขาอยู่แน่นอนอยู่แล้วครับผม ของเราก็เป็นอันดับที่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ โอ้โห แสดงว่าคนเล่นเยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยว แล้วตรงนี้จะเริ่มเล่นอีกทีเมื่อไหร่ก็ไม่แน่ใจครับผม ก็เดี๋ยวยังไงค่อยมาติดตามข่าวสารกันทีนะครับผม ไม่แน่ใจว่า เอ่อ เดือนละครั้งหรือเปล่าประจำหนึ่งซีซั่นเนี่ย หนึ่งซีซั่นต่อหนึ่งครั้งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม ตรงนี้เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อน แล้วก็ เอ่อ สำหรับเมื่อสักครู่นี้ก็เรียบร้อยไปแล้วครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ได้จากรางวัลนะครับ ก็จะเป็นกล่องเลือกอาวุธสากลครับผม ตรงนี้เดี๋ยวลุงจิ้นจะขอเลือกเป็น อาวุธของยายารุจิก่อนละกันครับผมเพราะว่า เมื่อปลด ปลดดาบฟันวิญญาณแล้วของยารุจิเนี่ยจะมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ เอ่อเมื่อเขาปล่อย skill อ่ะ จะล้างล้าง buff debuff ของฝั่งฝั่งเรานะครับสามตัวละครหลังแถวหลังนะครับ ก็ค่อนข้างดีครับสำหรับถ้าใครอยาก ตอนนี้ลุงจิ้นก็จะขยับมาเล่นเป็นสาย สายเต่าสายสายเต่าดำตั้งรับแล้วรอสวนกลับบ้างนะครับตอนนี้กดเรื่องมาครับยืนยันปึ้ง โอเคได้ดาบฟันวิญญาณของยารุจิมาก็ผสมครับ ห้าสิบเศษแรกได้เป็นหนึ่งชิ้นนะครับผม นี่ครับผมได้ดาบฟันวิญญาณของยารุจิมาแล้วเราก็เดี๋ยวไปทำการ ปลดล็อกเลย นี่ครับผมเป็นตัวระดับ เอส เอส อาร์ ครับยารุยารุจิยาจิรุครับยาจิรุขอโทษครับ อ่าบอกชื่อผิดไปครับ ก็จะเป็นยาจิรุนะครับยาจิรุ ก็มาดูกันที่ตรงนี้เลยครับดาบฟันวิญญาณครับผม ก่อนปลุกตื่นเราต้องอัพดาวขึ้นมาหนึ่งดาวก่อนนะครับผมถึงจะปลุกตื่นได้ครับ อัพดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการปลุกตื่น นี่ครับผมระเบิด ปลุกตื่นระเบิดพลังกดดันวิญญาณครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาอ่าน skill ให้ดูครับหลังปลุกตื่นครับ อ่านี่ครับจะมีสถานะพิเศษขึ้นมาครับผมสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดครับแล้วก็ลบล้าง buff สองอันของฝ่ายศัตรูทุกตัว หากฝ่ายศัตรูเป็นเพศหญิงจำนวนลบล้างจะทวีคูณครับ ลบล้างสถานะไม่สามารถเคลื่อนไหวปกติ ของ แถวอ่าแถวหลังฝ่ายพันธมิตรทุกตัวครับผมนี่ครับอันนี้ครับที่ที่สำคัญครับผมที่จะใช้ในการทำทีมเต่าดำนะครับเพราะว่า ถ้าเรารอโต้กลับเนี่ยเราต้องทำให้ตัวเราเนี่ยติดสถานะ debuff น้อยที่สุดนะครับ เราจะได้เคลื่อนไหวออกไปโจมตีศัตรูได้นะครับใน turn ที่สองนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมนี่ครับเดี๋ยวลุงจิ้นจะมาทำ อัพพลังครับจะปลดปล่อยพลังวันนี้ก็จะขอดันพลังให้ขึ้นสักหนึ่งล้านถึงไหม ไม่ถึงก็ใกล้เคียงแล้วกันเนาะ ด้วยการนี่ครับเดี๋ยวในส่วนของวิของของหอวิญญาณครับลุงจิ้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อัพมานานแล้วครับผมเพราะว่า เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะอัพ อะไรไปทางไหนยังไงบ้างนะครับ ก็เลยจะมาอัพวันนี้แล้วกันครับเพราะว่านี่ครับเรามาตาย เรามาตันที่ด่านท้าทายครับ ท้าทายขีดจำกัดครับตรงนี้ครับ ชั้นที่สามร้อยสิบครับ นี่ครับเป็นเหตุผลที่ลุงจิ้นต้องเลือกอัพพลังขึ้นมาบ้างแล้วครับเพราะว่า ระดับชั้นที่สามร้อยสิบครับ ฝั่งศัตรูฝั่งตรงข้ามครับ มือแรกขึ้นมาที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ทำให้ลุงจิ้นเนี่ย ไม่ได้เป็นฝ่ายโจมตีก่อนนะครับ ทำให้เสียเปรียบมากๆครับ ก็คือโดนศัตรูโจมตีมาเนี่ยตัวละครแทบไม่เหลือแล้วครับผม ก็คือตายทั้งหมดแล้ว เพราะว่าตอนนี้นี่ status ต่างๆยังไม่ถึกครับ แล้วก็ยังไม่มี ค่าลด damage จากสายเต่าดำมาช่วยบ้างนะครับ นี่ครับ ดูครับ ตายกันอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวครับผม โดนโจมตีก่อนแบบนี้มันไม่ดีเลยครับ ถ้าเป็นตัวสายสายโจมตีตัวบางๆครับ นี่ครับตายหมดแถว นี่ครับเป็น turn แรกเท่านั้นครับ ยืนไม่ไหวกันเลยทีเดียวครับ โอ้โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับ แล้วอย่างนี้จะผ่านชั้นนี้ไปได้ยังไงครับผม เหลือหินแตงโมเพียงหนึ่งตัวครับ แล้วก็กับเลือดพลังกันน้อยนิด ไม่สามารถทำอะไรศัตรูได้เลยครับ นี่ แล้วศัตรูมีโล่จาก จาก skill ของอุราฮาระอีกครับ โอ้โห ชั้นนี้ก็น่าจะติดไปอีกค่อนข้างนานเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงจะลอง อัพ อัพพลังทีมรวมครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะลองมาสู้ใหม่กันอีกทีนะครับ ว่าเราจะไหวหรือเปล่าครับ ตรงนี้ก็ ตอนนี้เราก็จะเบนเป้าไปที่หอวิญญาณครับ นี่ซึ่งของเดิมลุงจิ้นอัพไว้แค่มังกรฟ้าเลเวลเจ็ดครับ แล้วก็เสือขาวเลเวลเจ็ดนะ ส่วนหออื่นนี่ยังแทบไม่ได้อัพเลยครับ จะมีเต่าดำเลเวลสี่ครับ หงแดงนี่ไม่ได้แตะเลยครับผมเลเวลสอง ทีเนี้ยเราจะมาเลือกอัพอะไรกันดีครับ แต่จริงๆทุกหอครับ ทุกหอ จะเพิ่ม status ให้ทุกตัวละครอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเราเข้ามาดู สมมุติถ้าเราอัพหอแดง หงแดงครับ ตัวละครทุกตัวเนี่ยครับ ก็อ๋อขออภัยครับ จะเป็นจะเป็นค่าพลังของสายนั้นๆนะครับ ที่จะเพิ่มขึ้นนะ ไม่ได้ทุกตัวนะครับผม สมมุติเราอัพหอแดง พลังของตัวละคร อ่า status ของตัวละครที่หอแดงก็จะเพิ่ม เพิ่มตรงนี้ครับนี่ครับ เอช พี Attack Defense ครับ อย่างเช่นยารุจิอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราอัพหอแดง เลือดเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ ทุกตัวละครที่เป็นสายหอแดงนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าวันนี้น่าจะอัพทุกหอครับ ตอนนี้เราน่าจะต้องใช้งานทุกหอแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะอัพกัน เริ่มจากอะไรดีครับ เริ่มจากเต่าดำก่อนแล้วกันครับผม เพราะว่าใจใจตอนนี้ น่าจะเทไปให้กับเต่าดำครับ จะปั้นสองตัวเต่าดำขึ้นมา แล้วก็เพื่อไปยืน ต่อสู้กับ ท้าทายชั้นสามร้อยสิบนะครับผมตอนนี้ไอไอหินตรงนี้เราเยอะครับ <laughs> หินตรงนี้เราเยอะครับ แต่ว่า เงินเนี่ยครับจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวลองอัปเกรดรวดเดียว มันขึ้นยังไงครับ ขึ้นทุกตัวมาทีละหนึ่งเหรอ
How much can I take? My mind will break.
โอเคครับ พลังก็ขึ้นมาหนึ่งล้านสองหมื่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมก็เดี๋ยวยังไงจะอัดคลิป เกม BLEACH เข้ามาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับผมยังไงวันนี้ฝากกดถูกใจกดติดตาม ลุงจิ้น Gamer เลยครับผมขอบคุณครับวันนี้สวัสดีครับ
Can I be your superhero?